เจ้ามหาอุปราชราชรัตนวงศาบุรุษเหล็กแห่งราชอาณาจักรลาว เจ้ามหาอุปราชเพชรรัตนวงศา เจ้าเพชรราชรัตนวงศา เป็นเจ้าวังหน้าของพระราชอาณาจักรลาวะมีบทบาทสำคัญในการต่อสู้กับฝรั่งเพื่อกอบกู้เอกราชทรงมีความห้าวหาญเด็ดเดี่ยวได้สมญานามว่าบุรุษเหล็กแห่งราชอาณาจักรลาวปรีชาสามารถทั้งบูและบุญนับเป็นพหูสูตรท่านหนึ่งแห่งยุคสมัยทรงมีวิทยาคมแก่กล้าคงกระพันชาตรีพระองค์ผู้ถูกนำมาสร้างเป็นตัวเอกของเรื่องเพชรพระอุมาในบทระพินไพรวัน สำหรับพี่น้องประชาชนจากสปป.ลาวน่าจะคุ้นเคยกับชื่อเจ้าเพชรราชหรือเจ้ามหาอุปราชราชที่ทรงได้รับสมญานามบุรุษเหล็กกันเป็นอย่างดีนอกจากพระองค์จะเป็นนักปกครองเข้าถึงประชาชนและเป็นนักต่อสู้เพื่ออิสรภาพแล้วยังเป็นผู้นิยมไพรปราบเสือล่าจระเข้มีการคบหาผู้คนในท้องถิ่นอย่างกว้างขวางจนวีรกรรมของพระองค์เป็นที่เลื่องลือ เจ้ามหาอุปราชราชถือเป็นบุคคลสำคัญของลาวในศตวรรษที่ 20 พระองค์เป็นที่รักและเคารพนับถือของคนลาวทั่วไปสืบเนื่องมาจากบทบาทในการกู้อิสรภาพซึ่งมีผู้บันทึกไว้หลายแหล่งแล้วในที่นี้ขอหยิบยกเกร็ดข้อมูลในด้านชีวิตส่วนตัวที่ท่านคบหากับประชาชนทุกแห่ง เรียกได้ว่าเป็นนักปกครองที่เข้าถึงประชาชน การคบหาและเข้าถึงประชาชนทุกแห่งหนนี้เป็นผลสืบเนื่องมาจากอุปนิสัยส่วนพระองค์ที่นิยมไพรพระองค์รู้จักภูมิประเทศในอาณาเขตลาวอย่างช่ำชองจนได้รับสมญานามว่าบุรุษเหล็กแห่งราชอาณาจักรลาวในยุคปรมาณู มหาศิลาวีระวงศ์นักวิชาการประวัติศาสตร์นักอักษรศาสตร์วรรณคดีบันทึกไว้ในหนังสือเจ้าเพชรราชบุรุษเหล็กแห่งราชอาณาจักรลาวเล่าถึงพระประวัติของเจ้าเพชรราชว่าพระองค์สืบเชื้อสายมาจากวงกษัตริย์แห่งนครล้านช้างหลวงพระบางมีศักดิ์ทางเจ้าชั้นเจ้าราชภาคินัยเป็นชั้นลำดับที่ 4 ตามลำดับศักดิ์แด่ชั้นเจ้าในวงกษัตริย์ที่มีอยู่ 5 ชั้นโดยชั้นที่ 4 เทียบเท่าหม่อมราชวงศ์ของไทยพระองค์ได้รับสถาปนาเป็นเจ้าหาอุปราชแห่งนครหลวงพระบางเพราะราชวงศ์ของพระองค์เคยได้รับตำแหน่งนี้มาแต่โบราณหลายชั่วคน ประสูติ เจ้ามหาอุปราชราชเป็นโอรสองที่ 3 ของเจ้ามหาอุปราชบุญคงพระองค์ประสูติเมื่อวันที่ 19 มกราคม คศ 1889 ครั้งวัยรุ่นพระองค์ไปศึกษาที่ประเทศฝรั่งเศสเมื่อคศ 1905 ซึ่งทุกครั้งที่โรงเรียนปิดเทอมพระองค์จะข้ามไปท่องเที่ยวและพักที่ประเทศอังกฤษนอกจากนี้เจ้าเพชรราชยังเคยอาศัยที่บ้านพักของมิสเตอร์เลนอาจารย์สอนวิชาดาราศาสตร์จุดนี้เองที่เป็นส่วนหนึ่งทำให้พระองค์สนใจเรื่องดาราศาสตร์รวมทั้งเรื่องโหราศาสตร์พระองค์จึงเป็นนักค้นคว้าหลักทางโหราศาสตร์โบราณเป็นคนแรกๆและแต่งหลักคำนวณปฏิทินลาวไว้ พระองค์อภิเษกสมรสกับเจ้าหญิงคำแว่นพระพี่นางเธอของเจ้าศรีสว่างวงศ์ซึ่งตกพุ่มไม้และมีอายุมากกว่าหลายปี ทั้งนี้ว่ากันว่าเป็นการประสานร้อยร้าวระหว่างราชวงศ์หลวงพระบางสายเจ้ามันธาตุราชกับสายเจ้าอุ่นแก้วตระกูลวังหน้ากับตระกูลวังหลังมีพระโอรสและพระธิดา3องค์คือเจ้าหญิงคำผิวเสียชีวิตเจ้าหญิงคำจันทร์สามีเป็นชาวฝรั่งเศสและเจ้าชายสุริยราช ขณะรับตำแหน่งผู้ตรวจราชการหัวเมืองลาวที่นครเวียงจันทร์ได้อนุชายาชื่อนางศรีชาวเวียงจันทร์บุตรธิดา2คนได้แก่เจ้าหญิงอรุณาเจ้านาเพชรราชและเจ้าชายอุ่นแก้วเจ้าแก้วเพชรราชภายหลังเมื่อสิ้นเจ้าเพชรราชแล้วทั้งสองท่านนี้ได้ตามหม่อมอภินพรรัตนวงศามาอยู่ในเมืองไทยเจ้านาเรียนพยาบาลและเจ้าแก้วรับราชการทหาร เล่ากันว่าเจ้าเพชรราชรัตนวงศาทรงมีวิทยาคมแก่กล้าคงกระพันชาตรีปืนยิงไม่ระคายสามารถแปลงร่างเป็นสรรพสิ่งต่างๆเช่นครั้งหนึ่งทรงแปลงเป็นแมลงหนีพวกเวียดนามที่ลอบอเข้ามาปองร้ายพระองค์ทรงเคยว่ายน้ำทวนแม่น้ำโขงไปโผล่ยังจุดหนึ่งที่ห่างไกลมากจนคนลือกันว่าพระองค์สามารถแปลงกายเป็นปลาและว่ายน้ำอย่างสะดวกไปตามลำน้ำเชี่ยวกรากและยังลือกันว่าพวกฝรั่งไม่เชื่อในเรื่องเหล่านี้จึงทรงแปลงเป็นแมลงต่อหน้าพวกนั้นจนเกิดความเกรงกลัวไปตามๆกันเรื่องนี้บันทึกไว้โดยโจนเอ็มเฮปเพิร์นโจเอ็มเฮปเพิร์นนักมนุษยว วิทยาชาวอเมริกันผู้เชี่ยวชาญเรื่องกิจการในลาวในยุคพระราชอาณาจักร โจนเอ็มเฮปเพิร์นเล่าเหตุการณ์ตอนหนึ่งระหว่างติดตามเจ้าเพชรราชเสด็จเยี่ยมราษฎรในแถบหลวงพระบางเมื่อปี 1959 ไว้ว่าชาวบ้านคนหนึ่งมาขอให้พระองค์ช่วยไล่ผีที่เข้าสิงลูกสาวเจ้าเพชรราชทรงขึ้นไปบนเรือนโดยไม่ถอดรองพระบาทนายว่าเพื่อแสดงพระองค์ในฐานะเจ้าผู้ปกครองเมื่อทอดพระเนตรเห็นเด็กสาวและวินิจฉัยว่าป่าวายเป็นไข้ป่าจึงทรงมอบยาควินินให้แต่ขณะเดียวกันก็ทรงเจรจากับผีผ่านคนทรงซึ่งเป็นข้าราชการเก่าผู้หนึ่งครั้นแล้วก็ทรงไล่ผีจากครัวเรือนนั้นคราวนี้วันต่อมาผู้หลักผู้ใหญ่หมู่บ้านนั้นถึงกับขอให้พระ งอช่วยไล่ผีจากหมู่บ้านเพราะกลัวผีจะทำร้ายหลังจากได้รับคำสั่งจากพระองค์ให้ถางป่ารอบๆเพื่อทำลายแหล่งเพาะยุงป้องกันไข้ป่าแต่ชาวบ้านเกรงว่าผีจะโกรธเจ้าเพชรราชจึงทรงประกอบพิธีอีกอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและอำนาจเจ้าบ้านเจ้าเมืองของพระองค์ขับไล่ผีไปพวกทหารติดตามยิงปืนไล่เข้าไปในป่าแล้วทำการเผาหอผีหรือศาลปู่ตาจนวอดวายจากนั้นถึงจะถางป่ากันได้มหาศิลาวีระวงศ์ปราชญ์ชาวลาวที่เคยติดตามเจ้าเพชรราชก็เล่าว่าถ้ามีที่ใดราษฎรว่าเขตขวางหนองใดห้วยใดแม่น้ำใดที่เขาว่ามีผีร้ายประชาชนลงหากินใหม่ น่ะได้พระองค์ก็ไปเที่ยวปราบให้เสมอ นอกจากผีแล้วพระองค์ยังปราบสัตว์ร้ายในป่าที่คอยทำร้ายผู้คนทั้งเสือจระเข้และช้างร้าย มหาศิลาซึ่งเคยติดตามพระองค์ไปล่าสัตว์โดยเฉพาะช่วงค.ศ. 1931 ถึง 1939 อธิบายอุปนิสัยของพระองค์ว่าเป็นคนมีสติพูดน้อยพูดติดอ่างไม่ลื่นไหลแต่มั่นคงน้ำพระทัยอดทนกล้าหาญหนักแน่นตรงต่อเวลาและมักผจญภัยมีมานะ ขณะเดียวกันพระองค์ก็ยังทำตัวเป็นเจ้าอยู่เสมอรักเกียรติความเป็นเจ้าหากชาวฝรั่งเศสเข้ามาหาพระองค์ที่ห้องทำงานถ้าไม่ใช่เชื้อเจ้าไม่ว่าจะตำแหน่งสูงปานใดพระองค์ไม่เคยลุกจากเก้าอี้ไปจับมือเว้นแต่ผู้สำเร็จราชการหัวเมืองลาว เรื่องที่พระองค์ชื่นชอบที่สุดคือเมื่อมีราษฎรถือว่าที่ใดหนองใดห้วยใดแม่น้ำใดเฮี้ยนนักมีผีร้ายประชาชนลงหาปลาไม่ได้พระองค์จะเที่ยวปราบให้เสมอหรือมีสัตว์ร้ายรบกวนพืชผักที่ปลูกไว้พระองค์จะจัดการทันทีเรียกได้ว่าเป็นที่พึ่งของเหล่าราษฎรโดยแท้ วีรกรรมอันลือลั่นของพระองค์มีอยู่หลายครั้งอย่างเมื่อค.ศ. 1932 ราษฎรแชนดินมารายงานว่ามีเสือโคร่ง2ตัวอยู่ใต้บ้านดักกินควายหมดไป21ตัวชาวบ้านเดือดร้อนขอให้พระองค์ไปปราบเสือเจ้าเพชรราชพาหมู่ข้าราชการ 6-7 รายรวมถึงมหาศิลาไปยิงเสือที่บ้านแชนดินแถบน้ำงึมแขวงเวียงจันทร์แต่ละรายถือปืนคนละกระบอกพระองค์ขับรถเอง เจ้าเพชรราชเกณฑ์ชาวบ้านโห่ร้องตีฆ้องตีกลองให้ดังสนั่นส่วนพระองค์กับหมู่ข้าราชการและมหาศิลาดักอยู่ทางที่เสือจะออกไปพระองค์เล่าเหตุการณ์ให้มหาศิลาฟังว่าพระองค์นั่งบังต้นยางพอโห่ไล่มาสักพักเริ่มได้ยินเสียงครางหืดจึงส่องไปตามป่าห่างๆต้นไม้ที่พระองค์นั่งอยู่ห่างจากต้นไม้ที่เสือผ่านประมาณ 15-16 เมตรพระองค์ตั้งใจให้เสือผ่านไปก่อนแล้วยิงตัวที่เดินตามหลังนัดหนึ่งเชื่อว่าตัวน่าจะต้องกระโดดไปข้างหน้าน่าจะยิงได้ทันอีกตัว เมื่อถึงเวลาสมควรแต่ยังไม่เห็นเสือผ่านต้นไม้ไปจึงวกคืนมาดูทางฟากต้นไม้อีกด้านก็เห็นหัวเสือโผล่พ้นต้นไม้ห่างพระองค์เพียง2 เมตรพระองค์ยิงใส่ก้านคอจนเสือหมอบคาที่แต่เสือยังเงยหัวผกอยู่พระองค์ซ้ำอีกนัดส่วนตัวที่2กระโดดบังต้นไม้หายไปยิงทันแค่ตัวเดียวเท่านั้น นอกจากปราบเสือยังมีเรื่องเล่าการปราบจระเข้ที่หนองเม็กหนองยาวประมาณ1 กิโลเมตรกว้าง200 300 เมตรอยู่ในป่าลุ่มใกล้น้ำงึมทางเหนือหนองมีจระเข้ชุกชุมชาวบ้านไม่กล้าหากินในหนองและยังเชื่อกันว่ามีผีร้ายต่อมาเจ้าเพชรราชพาราชาราชไปหาโหเนื้อตามแถวบ้านหาดเกลี้ยงทุกวันเสาร์การโหเนื้อก็แบ่งงอปันให้ชาวบ้านที่ไปโหทุกคนวันที่ไม่ได้เนื้อพระองค์จะซื้อวัวหรือหมูของชาวบ้านมาฆ่าและแบ่งปันให้ชาวบ้านกินทั่วกัน ช่วงแรกที่ไปถึงบริเวณริมหนองมหาศิลาเล่าว่ากลุ่มผู้เดินทางนั่งดูจระเข้นับร้อยอยู่ในหนองจระเข้ลอยอยู่แบบไม่กลัวใครเนื่องจากไม่เคยถูกรบกวนวันแรกพระองค์ใช้ปืนเมาเซอร์ยิงจระเข้ที่ลอยอยู่12 นัดตัวที่ถูกยิงตายก้อมไหนหนองแต่ไม่มีคนกล้าลงไปดูส่วนตัวที่ไม่ถูกยิงก็ดำน้ำและว่ายห่างออกไป2 อาทิตย์ต่อมาพระองค์สั่งให้เจ้าเมืองทุกระดับป่าวประกาศให้ชาวบ้านตาลเปลี่ยวหาดเกลี้ยงแชนดินนากุงเป็นต้นลงหาปลาหนองแม็กโดยให้เจ้าเมืองเอาเรือไปที่หนองหลายลำและจัดทำแพไว้พระองค์ไปนั่งเรือหายิงจระเข้วันเดียวยิงได้13 ตัววันต่อมาก็ฆ่าลงต่อเนื่องจนจระเข้หนองเม็กนับร้อยหนีไปหมดหลังจากนั้นชาวบ้านก็ลงหากินในหนองน้ำได้สบายจนทุกวันนี้เจ้าเพชรราชเล่าถึงเรื่องการล่าสัตว์ของพระอางอในหนังสืออาวุธปืนและกีฬาล่าเนื้อของพระองค์ตอนหนึ่งว่ากีฬาล่าเนื้อเป็นกีฬากลางแจ้งที่ผู้ไม่เคยเห็นมาก่อนจะรู้สึกไม่ชอบและเกลียดเป็นที่สุดเพราะเห็นแง่ร้ายด้านเดียวอาทิทำลายชีวิตสัตว์แต่ถ้ารับรู้รสชาติแล้วจะรู้สึกอยากเข้าป่าการเข้าป่าไม่ได้มีจุดประสงค์ล่าสัตว์อย่างเดียวแต่ยังได้ความรู้แง่พฤกษชาติสัตว์ใหญ่ตลอดจนธรรมเนียมชาวป่าชาวดอย ถึงจะเป็นนักนิยมไพรที่มีประสบการณ์กระนั้นมหาศิลาก็เล่าว่าเจ้าเพชรราชก็ยังเคยถูกสัตว์อาทิช้างวัวกระทิงไล่อยู่หลายครั้ง ลี้ภัยสู่เมืองไทย ในช่วงที่ฝรั่งเศสกลับมามีอิทธิพลในลาวอีกครั้งเจ้าเพชรราชได้ลี้ภัยมาอยู่ในไทยนอกจากจะให้ความช่วยเหลือขบวนการกู้ชาติสายต่างๆแล้วพระองค์ยังทรงร่วมกลุ่มนักนิยมไพรในไทยที่นำโดยนพบุญส่งเลขกุลเจ้าเพชรทรงเดินทางไปทั่วพงไพรในไทยเพื่อล่าสัตว์ในหนึ่งก็เพื่อทรงปลีกตัวจากความวุ่นวายทางการเมืองในบ้านเกิดเมืองนอน โดยในปีพุทธศักราช 2489 เมื่อต้องทรงลี้ภัยทางการเมืองเข้ามาอยู่ในประเทศไทยพร้อมรัฐบาลลาวอิสระและประชาชนเมืองลาวผู้รักอิสรภาพหลายพันคนเป็นเวลานานถึง 11 ปีขณะพำนักลี้ภัยในประเทศไทยมีคุณอภินพรยงใจยุทธเป็นแม่บ้านต่อมาได้สมรสกับคุณอภินพรเปลี่ยนเป็นหม่อมอภินพรรัตนวงศานามสกุลรัตนวงศาทรงตั้งขึ้นเองเมื่ออยู่ในเมืองไทยสืบเนื่องจากพระมหาปราชอุ่นแก้วพระไปกา ในปีพุทธศักราช 2499 เสด็จเจ้าสุวรรณภูมาได้ทูลเชิญเจ้าเพชรราชกลับเพื่อแก้ปัญหายุ่งยากในประเทศและได้เสด็จกลับในวันที่ 22 มีนาคม 2500 โดยทางรถไฟจากกรุงเทพถึงหนองคายมีประชาชนลาวไปต้อนรับอย่างล้นหลามเมื่อเสด็จกลับสู่ราชอาณาจักรลาวอีกครั้งเป็นความปลื้มปิติและความหวังใหม่ที่ชาติลาวจะได้สงบร่มเย็นเจริญรุ่งเรืองไร้การครอบครองของชาติอื่นท่านกลายเป็นเทพเจ้าคนลาวแต่ก็เป็นชนวนให้เกิดความไม่พอใจ รวมทั้งอุปสรรคขวากหนามต่างๆที่ทำให้พระองค์ตระหนักถึงความล้มเหลวในการรวมตัวกันสร้างชาติใหม่และทรงทราบถึงอันตรายบางประการ สิ้นพระชนม์ ประมาณเดือนกรกฎาคมพุทธศักราช 2502 ทรงมีลายพระหัตถ์ถึงพระสหายนักนิยมไพรในกรุงเทพบรรยายถึงความผิดหวังและล้มเหลวรับสั่งว่าถึงคราวที่ต้องเสด็จนิราศจากแผ่นดินเกิดเข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารในเมืองไทยอีกครั้งประมาณว่าจะเสด็จในเดือนธันวาคมพุทธศักราช 2502 แต่แล้วเหตุการณ์ที่ไม่มีผู้ใดคาดฝันอุบัติขึ้นเช้าวันที่ 16 ตุลาคมพุทธศักราช 2502 พระสหายในกรุงเทพได้รับแจ้งจากเจ้าคำปานเอกอัครราชทูตแห่งราชอาณาจักรลาวประจำประเทศไทยณกรุงเทพมหานครว่าเจ้าเพชรราชสิ้นพระชนม์แล้วเมื่อ 14 ตุลาคมพุทธศักราช 2502 ณ วังเชียงแก้ว สาเหตุเส้นโลหิตในพระสมองแตก ด้านวัตถุมงคล พระฉายาลักษณ์ของสมเด็จเจ้าเพชรราชได้รับการยอมรับเป็นวัตถุมงคลสักการบูชาของชาวลาวไม่ว่าจะเป็นภาพถ่ายเหรียญที่ระลึกต่างล้วนแล้วแต่มีประสบการณ์โดยเฉพาะเหรียญเจ้าเพชรราชรัตนวงศา